คืนที่ผ่านมานะครับเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอหล่มสักที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับรวมไปถึงมีเหตุฉุกเฉินบนถนนทางหลวงหมายเลข 12 นะครับนั่นก็คือเส้นหล่มสักแล้วก็ชุมแพนั่นเองครับช่วงสะพานห้วยตองจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากเกิดดินสไลด์ปิดถนนลงมานะครับทั้ง2ช่องทางขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งนำเครื่องจักรกลนะครับเข้าไปแก้ไขแล้วก็เคลียร์พื้นที่เปิดทางอย่างเร่งด่วนแล้วครับ ตอนนี้น่าจะต้องส่งกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์อย่างมากเลยทีเดียวอย่างที่เห็นเลยสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยมันหนักมากๆแล้วก็น้ำนี่นะฮะที่มันไหลหลากมันก็มาพร้อมกับดินโคลนถล่มนั่นเองครับเนี่ยฮะสีของน้ำค่อนข้างขุ่นอย่างมากพอสมควรนี่เป็นสถานการณ์ฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหล่มสักที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตลอดคืนวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาโดยมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทั้งในเขตเมืองและที่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดงส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลากสะสมลงมาจากภูเขาสู่ห้วยน้ำดุกพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านวังยาวตำบลปากช่องหลังจากนั้นไหลต่อไปยังพื้นที่ตอนล่างซึ่งครอบคลุมหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 11 14 และหมู่ที่ 15 ของตำบลปากช่องนะครับทำให้เสี่ยงต่อการเกิดน้ำเอ่อล้นลำห้วยและน้ำท่วมฉับพลันขึ้นนั่นเองครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นสถานการณ์ดินสไลด์บริเวณไหล่เขานะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยถนนตัดผ่านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ขับรถใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเกิดดินสไลด์ปิดเส้นทางถนนทางหลวงหมายเลข 12 เป็นเส้นหล่มสักชุมแพ ห่างจากสะพานห้วยตองประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเส้นทางสำคัญเชื่อมสู่ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับโดยมีก้อนหินแล้วก็ก้อนดินเป็นจำนวนมากร่วงลงมาปิดเส้นทางทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ซึ่งพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้สั่งการให้แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 1 จัดเครื่องจักรเข้าไปในพื้นที่เพื่อทำการเปิดเส้นทางอย่างเร่งด่วนแต่เนื่องจากอย่างที่เห็นนะครับมันมีทั้งดินแล้วก็หินเนี่ยร่วงหล่นอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้ตำรวจและแขวงการทางต้องจำเป็นปิดการจราจรนะครับทั้งสองฝั่งเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อนนั่นเองครับเนี่ยฮะมันปิดไปเลยนะไม่สามารถที่จะขับฝ่าผ่านไปได้ก็ต้องปิดเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับ ล่าสุดการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 12 เปิดให้สัญจรได้แล้ว 1 ช่องทางนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและอำนวยความสะดวกให้อย่างใกล้ชิดพร้อมกับย้ำเตือนไปยังผู้ขับขี่ขอให้เพิ่มความระมัดระวังและปฏิบัติตามสัญญาณเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดกันด้วยครับ ด้านอำเภอหล่มสักได้สั่งกำชับไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยให้เตรียมบุคลากรและเครื่องจักรกลสาธารณภัยไว้ตลอด 24 ชั่วโมงครับเพื่อพร้อมเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยพร้อมแจ้งเตือนชุมชนที่อยู่ติดแม่น้ำป่าสักรวมไปถึงลำน้ำสาขาให้ขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงและติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดซึ่งขณะนี้ยังคงมีฝนตกทั่วทั้งพื้นที่ของอำเภอหล่มสักซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการเน้นย้ำให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มตลอด 24 ชั่วโมงจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมให้ข้อมูลสำหรับแม่น้ำป่าสักเพิ่มเติมนะครับแม่น้ำสายนี้เนี่ยไหลผ่าน 5 จังหวัดนะครับก็ประกอบไปด้วยจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยฮะเพชรบูรณ์ตอนนี้กำลังเจอสถานการณ์หนักเลยนะครับมวลน้ำไหลมาถึงเพชรบูรณ์แล้วก็ยังมีลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยาด้วยนั่นเองครับจังหวัดเลยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำป่าสักนะครับส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์แม่น้ำก็จะไหลลงมานะครับแล้วก็ผ่านจังหวัดนี้ไปต่อยังจังหวัดลพบุรีรวมไปถึงจังหวัดสระบุรีนะครับสระบุรีก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดที่แม่น้ำเส้นนี้ไหลผ่านแล้วก็ไหลต่อไปยังจังหวัดสุดท้ายนั่นก็คือชาวพระนครศรีอยุธยานะฮะแหมชาวอยุธยาเนี่ยบอกว่าข้าอีกแล้วหรอนะฮะข้าเนี่ยต้องรับมวลน้ำอีกแล้วนะครับซึ่งแม่น้ำป่าสักก็จะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ ส่วนพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยา 19 กันยายนตั้งแต่หลัง 6 โมงเย็นของวันนี้เป็นต้นไปนะครับคือในวันนี้เนี่ยหลายภาคของประเทศไทยยังคงมีฝนเยอะนะครับราวๆ 60-70% ของพื้นที่รวมถึงที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยก็จะมีฝน 70% และมีโอกาสฝนตกหนักในบางแห่งได้นั่นเองครับซึ่งกรมอุตุนะครับก็ได้มีการประกาศเตือนนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตากเพชรบูรณ์เลยชัยภูมิกาญจนบุรีปราจีนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมในช่วงเวลานี้เอาไว้ด้วยนั่นเองครับ